ผมหันมามองพ่อ ก็จะออกไปข้างนอกเปิดประตูให้หน่อย รู้ด้วยว่าตรงนี้คือประตูเนี่ยอยู่ตรงกลางเลย ลองให้เปิดประตู อ่าเปิดก็เปิด จริงๆเขา รออยู่นานแล้วผมโทรศัพท์อยู่ เขามารออยู่ตรงนี้เขารู้ว่าตรงนี้คือประตู ทางเข้าทางออก นำกันเลย อุ้ยนกเต็มเลยแล้ว มันรอตรงประตูด้วย เมื่อกี้เขาจิกประตูด้วยนะจิกจะออก แต่ผมติดสายโทรศัพท์ เลยถ่ายไม่ทัน นี่เรากั้นแล้วนะ กั้นอวนแล้ว ไม่ให้ หมาเหม่อเข้านะฮะ นี่เรากั้นอวนนะฮะ กั้นตามภาษานะครับตามมีตามเกิด ไม่มีทุนไปทำเยอะๆ เอาแค่ กั้นรถไม่ให้มาชนพะโล้ก็พอ